เปิด 24 ชั่วโมงด้วยทุกคนซื้อ 1 แถม 1 นะครับ Bellini's Wednesday 1 แถม 1 นะครับ วันจันทร์แก้วที่ 2 ลด 50% Blue Day นะครับ1แถม 1 วันศุกร์นะ สาย Slurpee ได้รางวัลมิชลินนะครับ ทานฟรีนะครับ เมื่อสามารถทานได้หมดในเวลาที่กำหนดอันดับหนึ่งจากนาโกย่า หมูสเต๊ะก๋วยจั๊บน้ำใส น้ำข้น ข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่เย็นตาโฟรสเด็ด ข้าวมันไก่เยาวราช <laughs> ตอนนี้เราอยู่เลนขวาสุดช่อง Easy Pass ด่านค่าผ่านทางนะครับ มุ่งหน้าไปอุดรรัตยานะสำหรับใครที่ไปทางเหนือหรืออีสานนะครับ จากใต้มาจะผ่านตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวผมผ่าน Easy Pass ก่อน ยกขึ้น โอเค นี่มันสั่งการด้วยเสียง พอผ่านเข้ามาเนี่ย ก่อนที่จะไปเชื่อมอุดรรัตยาครับทุกคนซ้ายมือผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะคุ้นกับจุดพักรถนี่ครับ ซ้ายมือปั๊มปตทครับ แล้วทุกคนดูครับ ร้านอาหารเพียบเลยทุกคนเบอร์เกอร์คิงนิตยา ยามาจังอิโคชะ นะครับ อันนี้ที่ผมเห็นป้ายนะ แล้วก็ซ้ายมือเป็นธง KFC นะครับ นี่ร้านเจ๊แดง3ย่านก็มาเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาฝากท้องมื้อแรกของวันนี้นะ ที่นี่ครับ และเดี๋ยวผมจะรีวิวร้านบนจุดพักรถตรงนี้ให้กับทุกคนดูครับ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อน ที่จอดรถเยอะครับผม แต่ว่าก่อนที่ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดู ผมขอตัวไปหาอะไรกินก่อน เอ้ยทรงผมทรงใหม่มาอีหนูไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างบนจุดพักรถนี้มีร้านอะไรกันบ้าง บังเอิญนะวันนี้เป็นวันอังคารพอดีนะครับ KFC มีโปรโมชั่นผู้พันวันอังคารอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอกิน KFC กับโปรโมชั่นผู้พันวันอังคารก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนนี้มีร้านอาหารอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเฉพาะด้านนอกนะครับไม่ได้เข้าไปข้างในนะทุกคนนะแบรนด์แรกเลยครับที่เห็นนี่ครับ อ๋อแล้วนี่เปิด 24 ชั่วโมงด้วยทุกคน ผมคิดว่าไม่ได้ทุกแบรนด์นะครับไม่ได้ทุกร้านนะที่เปิด 24 ชั่วโมงบนนี้นะครับถัดจาก Starbucks มานะครับก็จะเป็น S&P ครับ นี่ เมื่อกี้เขาไปถามโปรโมชั่นของ S&P มาทุกคนก็โปรโมชั่นเครื่องดื่มนะ1แถม1นะ Blue Day นะครับวันศุกร์นะครับ1แถม1วันศุกร์นะติดกับ S&P ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำที่ จุดพักรถเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันก็คือ2จุดนะครับตรงติดกับ S&P แล้วก็ตรงนู้นเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่ามีหัวมีท้ายนะครับบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับที่ติดกับ S&P ก็จะมีตู้ ATM นะครับ ก็เป็นตู้ ATM ของธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ April Bakery ครับ โลโก้นี้คุ้นไหม ถัดมาเรื่อยๆ ขนมบ้านโกไข่ เนี่ยครับ ขนมบ้านโกไข่ อันเนี้ยน่ากินมากเลยทุกคน ผมดูจากรูปนะ เป็นขนมเปี๊ยะกุหลาบครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านใหญ่เหมือนกันก็คือ2คูหานะครับ หงเปาติ่มซำเฮาส์นะครับ นี่ ก็เป็นติ่มซำนะทุกคน อย่างอันนี้ครับฮงเบาจะเปิด 7 โมงเช้านะครับ ถึง 4 ทุ่มนะ แต่ว่า Starbucks จะเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ร้านฮงเบานี่เปิดถึงแค่ 4 ทุ่มนะ ขนมบ้านอัยการนะ นี่ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณลุงป้านะครับ รู้อยู่แล้วครับ ร้านนี้ขนมบ้านอัยการ ถัดมาก็จะเป็นเบลินี่ครับ เบลินี่ก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนกัน 1 แถม 1 นะครับ เป็นเบลินี่ Wednesday นะครับ เฉพาะวันพุธนะครับ นี่นะ แบบนี้ โลโก้นี้ เขามีอาหารให้ด้วยนะที่นี่ ไม่ได้ขายแค่กาแฟกับเบเกอรี่อย่างเดียวนะครับ โปรโมชั่นเนี่ย วันจันทร์แก้วที่ 2 ลด 50% นะครับ แล้วก็วันศุกร์แก้วที่ 2 100 บาท นี่แล้วก็ระยะเวลาของกิจกรรมโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ถึง 30 ธันวาคม 67 นะ อันนี้ 27 ธันวาคม 67 นะครับ ก็ยังไงใครดูคลิปผมอยู่นะครับ ศึกษาข้อมูลอีกทีนึง หรือง่ายๆเลย คุณเข้าไปที่ Facebook นะครับ หรือ IG นะครับของเขานะครับ เขาจะมีโปรโมชั่นมีอะไรบอกอยู่ ก็เข้าไปดูโปรโมชั่นณตอนเดือนนั้นๆนะครับ หรือว่าช่วงเวลานั้นๆของคุณ ถัดจากเบลลี่มาก็จะเป็น Subway นี่เขียวเหลือง โปรโมชั่น Subway ตอนนี้หรอ ณ วันนี้นะ buy one get one free ครับ ก็คือซื้อ 1 แถม 1 นะครับ รายละเอียดนะ ก็คือซื้อเป็นบาร์บีคิวไก่นะครับ 1 ชุดนะ อันเนี้ย 1 ชุดนะครับ แล้วก็แถมอันนี้ก็คือเป็น half นะครับ เป็น 6 นิ้วอันเนี้ย 1 ชิ้นนะครับ ทูน่า เมนูร่วมรายการยอดฮิตไก่เทริยากิ Sunway Melt BLT นะครับ อิตาเลียน BMT ก็ว่าไปนะครับ ตามรายการตรงนี้นะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นกิจกรรม อันนี้มีป้ายมาทับผมไม่แน่ใจว่าเขาต่อโปรโมชั่นหรือเปล่านะครับ จบสิ้นเดือนแล้วดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าโปรโมชั่นเขาต่อหรือเปล่า หรือว่ามีโปรโมชั่นตัวใหม่เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้ครับ The Box รู้กันดีตาเอ๋ผู้พัน ว่าไงเฮ้ยวันนี้วันอังคารนะผู้พันวันอังคารนะกินไหมเฮ้ย ใช่ครับทุกคน ใช่แล้ววันนี้วันอังคาร โปรโมชั่นผู้พันวันอังคาร ตรงเนี้ยตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางของจุดพักรถนะครับ center ตรงกลางเนี้ยก็คือจะมี KFC นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม ก็คือจะเป็นเซเว่นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเซเว่นที่จุดพักรถนี้นะสำหรับนี่ครับ สาย Slurpee บางทีเนี่ยเราตามหา Slurpee เนี่ยแต่ว่าเซเว่นเนี่ยไม่ได้เอา Slurpee เนี่ยไปลงทุกสาขาถูกไหมคราวนี้อันนี้คือคุณเจอแล้ว นะครับถ้าเกิดอยากได้ความสดชื่นระหว่างการเดินทางนะครับแวะมาเลย ลูกหลานเหลนโหลนนะครับมาพามากิน Slurpee กันตรงนี้ได้นะแล้วก็ตรงกลางจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นร้านโล่งนะครับซึ่ง เขาจะมีของขายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอัปเดตตรงนี้ก่อนก็คือติดกับเซเว่นนะอยู่บริเวณหน้าเซเว่นนะครับจะมี ตู้ ATM นะกสิกรนะครับ กรุงศรีนะครับแล้วก็ SCB นะครับ นอกเหนือจากตัว ร้านอาหารที่อยู่ตามล็อกแล้วนะครับเขาจะมีตั้ง stand alone เป็น kiosk ผมเดินฝั่งนี้ก่อนฝั่งที่รถเข้ามามันจะมีฝั่งที่รถเข้ากับวนรถออกนะติดกับเซเว่นนะครับจะมี kiosk นี่ครับ อันนี้เป็น homemade corn milk ก็คือเป็นนมข้าวโพด นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้เป็นหมูปิ้ง ลูกชิ้นหมูหมูลมควันทอดมันปลากายเนี่ยปลากายไส้อั่ว โอเคนี่ครับนี่มีราคา ลูกชิ้นปิ้งนะหมูปิ้งนมสดราคาตามนี้นะครับ ถัดมาเป็นรักกานะครับอันนี้ แบรนด์นี้ขายอะไรมาดูกันนะครับ อ๋อนี่มีไก่ย่างโบราณนะครับ คอหมูย่างชุดรวมย่างยำคอหมูข้าวเกรี๊ยวปลาแท่งนะ ครับห่อหมกปลาใบเหลียงน่ากินจริง ร้านนี้เป็น kiosk นะทุกคนตั้งอยู่ข้างๆนะนี่แล้วก็อันนี้ผมชอบกินมากเลย ครัวคุณหวน 5 เมนูขายดีก็คือนี่ขนมจีบ กุ้งล้วนผมบอกเลยว่ากุ้งเยอะมาก มาเป็นตัวทุกคน แล้วก็มีบะจ่างคุณหวนด้านหลังผมดูครับ นี่ร้อนๆเลยเนี่ย ร้อนๆเลยอุ่นๆเลยครับ ลดราคาด้วย 75 หรือ 70 นะครับบะจ่างคุณหวนนะครับ แล้วก็มีอันนี้ ข้าวผัดขนมจีบ ป่ะอัปเดตกันต่อตอนนี้เดินมายังไม่ถึง 50% ต่อไปเป็นนิตยาไก่ย่างมีนิตยาด้วย นะครับ จริงๆแล้วแทบจะไม่ต้องบอกว่านิตยาเขามีอะไรอร่อยนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู นะครับเป็นแบรนด์ที่ชอบกินอยู่แล้วแบรนด์หนึ่งนะครับโดยเฉพาะตำหลวงพระบางแล้วก็ไก่ย่างไก่ย่างอร่อยมาก ติดกับ นิตยาไก่ย่างจะเป็นคล้ายๆนะครับเขาใช้ชื่อว่า Little เยาวราชนะครับ นี่ ใน Little เยาวราชเนี่ยจะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวผมออกมาใหม่โอเคไหมผมพาเข้าไปดูก่อนว่าใน Little เยาวราชมีอะไรบ้างนะครับข้าวต้มทางด่วนนะครับ อันนี้เปิดตั้งแต่บ่าย 3นะครับถึงเที่ยงคืนนะ อันนี้ก็เป็นเมนูของร้านนะครับเมนูร้านข้าวต้มกุ้ย เยอะอยู่ ตรงข้ามนะครับอยู่ในซอยนะ แล้วก็จะมีร้านนี้ นี่ ธีรชัยไก่ย่างบางตาล ใครเคยกินจะรู้นะว่าไก่นุ่ม แล้วก็อันนี้ในซอยนะในซอย Little เยาวราชนะครับ ก็จะมี หมูสเต๊ะลูกชิ้นปิ้งนะครับ นี่ อันนี้ก๋วยจั๊บน้ำใสนะครับน้ำข้นข้าวหมูแดงหมูกรอบ นะครับ อันนี้อะไรเอ่ยบะหมี่เย็นตาโฟรสเด็ดปลาลวกจิ้มนะครับ ข้าวมันไก่เยาวราชน่องสะโพกหน้าอก อันนี้จะเป็นที่นั่ง อันนี้นะที่นั่งนะครับ มีที่นั่งทานนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวผมไปอัปเดตกันต่อ ตอนนี้ฝนจะตกถัดจาก Little เยาวราชมานะครับ ตอนนี้จะมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ใครอยากเอาสินค้าอะไรมาลงก็มาลงนะครับสนใจเช่าพื้นที่ยังมีว่างอยู่2ล็อกนะครับว่างไม่เยอะแล้วถัดจาก Little เยาวราชมา2ล็อกนะครับก็จะมี ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำจุดที่2ครับอ๋อมี warehouse ด้วยตรงนู้น เป็นเฟอร์นิเจอร์วินเทจของแต่งบ้านทุกคนเดี๋ยวผมพาข้ามไปดูนะเว้ย มีเฟอร์นิเจอร์มาขายบนนี้ด้วยฮะอันนี้คือร้านขายผลไม้นะครับ number one โหแต่งร้านสวยเลยครับ จำหน่ายผลไม้ไทยผลไม้นอกนะครับตามฤดูกาลนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปนะทุกคนก็คือถ่ายให้ดูข้างหน้าร้านนะครับว่าเขามีร้านขายอะไรบ้างนะครับโอเค คราวนี้ตอนนี้ผมเดินมาผมอยู่ที่ 50% ของจุดพักรถเรียบร้อยแล้วครับก็คือครึ่งหนึ่งพอดีนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะเดินวน นะครับก็จะเป็นทางเดียวกับที่รถต้องวนออกนะครับก่อนที่จะวนไปตรงข้ามกับร้านขายผลไม้เนี่ย จะมีร้านขายเฟอร์นิเจอร์วินเทจทุกคนนี่ อันนี้ติดป้ายอยู่เฟอร์นิเจอร์ สไตล์วินเทจครับทุกคน เดี๋ยวผมพาข้ามไปดูป่ะอันนี้ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะตัวเฟอร์นิเจอร์วินเทจนะ อ๋อเป็นแบบ สวยอะไม้เก่าๆ วินเทจจริงด้วยทุกคน นี่ครับทุกคนครับ อันนี้คือหน้าร้าน นี่ครับ warehouse ทุกคน นี่ทุกคนดูโต๊ะดิ เฮ้ยอันนี้ทุกคนสวยอะเนี่ย ทุกคนดูขาโต๊ะดิ นี่ครับขาโต๊ะจะเป็นแบบนี้นะ นี่สวยๆแบบนี้ อ๋อวางขายอยู่ทุกคนจะมี มีเฟอร์นิเจอร์สไตล์วินเทจขายอยู่บนจุดพักรถบนทางด่วนด้วย โหอันนี้เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดนะผมไม่เคยคิดว่าจะมีร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับอยู่บนจุดพักรถ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจุดพักรถคือ stop and go ถูกไหมอาจจะเข้าห้องน้ำหาอะไรทานซื้อน้ำกินซื้อกาแฟแล้วคุณก็เดินทางต่อนะครับแต่ว่าบนนี้มีร้านขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับก็เจ๋งดีนะครับอันนี้ร้านอะไรเอ่ยร้านใหญ่ร้านใหญ่ทุกคน อ๋อเฮงกี่เจอแล้ว นี่ครับทุกคน โอ้ร้านใหญ่เลยอันเนี้ยอยู่ตรงที่วนรถกลับครับ ก็คือคุณขับมาสุดทางเลยครับ คือผมจะบอกอย่างนี้นะครับที่จอดรถเนี่ยสามารถจอดได้2ฝั่งนะใครที่เพิ่งเคยขึ้นมานะครับคุณไม่ต้องไปซีเรียสหาที่จอดฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะคุณวนนะครับ วนมานะครับเนี่ยร้านเฮงกีสีแดงเนี่ยคุณวนมาเนี่ยที่จอดรถอีกเพียบเลย โอ้อันนี้ร้านใหญ่แต่ว่าจะอยู่ลึกหน่อยนะครับสุดทางเลยนะครับมา เข้าสู่อีกครึ่งหนึ่งของที่เหลืออันนี้เป็นร้านอะไร กาดหลวงมินิทุกคน อ๋อร้านอาหารเหนือหรือเปล่า เออจริงด้วยนี่ไง ข้าวซอยแกงฮังเลตำขนุนขนมจีนน้ำเงี้ยว ลาบหมูคั่วครับนี่กาดหลวง มีราคาบอกข้างหน้าเลยอันนี้แบบมีร้านอาหารเหนือนะครับใครอยากกินอาหารเหนือมี ขนมบ้านอัยการ ขนมบ้านอัยการเอ๊ะฝั่งนู้นก็มีหรือเปล่า มีสองฝั่งเลยเหรอ หรือว่านั้นคนละยี่ห้อ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดใจแอนนะครับ อันนี้น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับก็อยู่ในปั๊มน้ำมัน นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า Little เยาวราชอีกทางหนึ่งก็คือเนี่ยอันนี้ทุกคนเดินทะลุมาได้นะครับ Coconut Thai Dessert โคโคมอม อ๋อก็จะมีอันนี้น้ำมะพร้าว อันนั้นอะไรครับขนมครกบ้าบิ่นเหรอ
มีขนมครกกับบ้าบิ่นนะคะอร่อย
มีขนมครกกับบ้าบิ่นนะทุกคนอยู่ข้างในนะครับหอมกลิ่นมะพร้าวมากเลยแล้วก็อันนี้เป็น คุกกี้โสมนัสอ๋อ เป็นคุกกี้นี่ทุกคนจ้านี่ขนมเบื้อง เขาซีลปิดฝามาแล้วนะทุกคนอันนี้ก็เก็บได้ ก็ยังกรอบอยู่อันนี้ขนมไทยนะครับนี่คือราคานะ บ้าบิ่นขนมครกไรซ์เบอร์รี่ต้นตำรับนะครับ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มอ๋ออันนี้คือขนมเปี๊ยะ ไส้ถั่วไข่เค็มนะนี่ ถัดจากโคโค่มัมมานะครับก็จะเป็น ร้านเจ๊แดง นี่ เจ๊แดงส้มตำคอหมูย่างนะครับ มีเจ๊แดงด้วยบนนี้นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยอยู่ครับเจ๊แดงนะครับใครยังไม่เคยกินลองกินนะทุกคนนะแล้วทุกคนจะชอบ ผมทานแล้วผมชอบเลยครับได้รางวัลมิชลินนะครับแล้วก็ Excellent Hospitality นะครับ Academy Award นะครับ2022เคยกินกันไหมอ่ะคานาซาวะ Go Curry Bangkok นะครับ อันนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่นะทุกคน นี่ ข้าวราดแกงกะหรี่ทงคัตสึนะครับ มีไซส์นะให้เลือกนะนี่ S S S M L แล้วก็ 2L นะครับ LL บางคนนะที่ดูคลิปผมนะครับอาจจะคุ้นๆกับป้ายนี้ไหม อันนี้คือเป็น ข้าวราดแกงกะหรี่แห่งการท้าทายนะทุกคนแบรนด์เนี้ยเขาจะมีแบบว่า challenge นะครับนี่อย่างอันนี้คือ2กิโลกรัมนะครับ2กิโลก็คือท้ากินข้าวราดแกงกะหรี่2กิโลกรัมนะครับ มูลค่านะ699บาทนะครับทุกคนจำกัดเวลา15นาที ทานฟรีนะครับเมื่อสามารถทานได้หมดภายในเวลาที่กำหนด นี่ นะครับ ใครที่บอกว่าสายกินจุกินเก่งกินเร็วนะครับก็มา challenge ได้นะครับ ข้าวแกงกะหรี่2กิโลกรัมนะครับ ราคา699 บาทไม่ต้องจ่ายถ้าเกิดคุณกินหมดดีไหมผมยอมผมกินไม่หมดไม่ไหว สถานีบางกล้วยทุกคนสถานีบางกล้วยก็คือขายกล้วย อันนี้เขาทอดจะหมดแล้ว นี่อันนี้ซื้ออันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเซเว่นนะครับทุกคนซึ่งอย่างที่ผมบอกตรงข้างๆเซเว่นจะมี kiosk อยู่2ฝั่งอันนี้ก็จะเป็นร้านแม่น้อยข้าวเหนียวปิ้งเจ้าเก่าเมืองนนท์ ที่เซเลบมากิน อันนี้มี2ไส้เหรอครับ อ๋อมี4ไส้นะอันนี้ ไส้กล้วยนะครับ ไส้เผือก ไส้ถั่วเหลืองอะไรครับ
ไส้ถั่ว
ไส้ถั่วเหลืองกวนนะครับแล้วก็
มันเป็นมะพร้าว
มะพร้าวอะไรครับมะพร้าวกุ้งเหรอมะพร้าวกุ้งคืออะไรครับ
มันจะออกรสชาติเค็ม
อ๋อเป็นมะพร้าวแต่ว่ามีความเค็ม มีกุ้งผสมอยู่ด้วยอ๋อโอเคมีกุ้งจริงๆอยู่ด้วยเป็นกุ้งกับมะพร้าวโอเคความเค็มที่ได้คือเค็มจากกุ้งนั่นแหละอ๋อโอเคครับถ่ายได้ไหมครับ มีชื่อร้านไหมครับ
ที่แบบ
ถัดจากร้านแม่น้อยนะครับกล้วยปิ้งมาก็จะเป็น Greedy Bear นะครับนี่ร้านนี้นะ ใช่ครับ ซื้อไปกินบนรถระหว่างทางนะครับ หรือว่าจะซื้อฝาก คุณกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดกลับบ้านนะครับ ถัดจาก Greedy Bear มาก็จะเป็นไก่ทอดเดชานะครับ ตรงกลางจะมีอะไรบ้าง เกี๊ยวทรงเครื่อง ขนมกุ้ยช่ายเจ๊อิม8ริ้วนะครับ มีอันนี้ ขนมฝรั่งแม่ไหน ไอศครีมมหาชัยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ยฝรั่งแช่บ๊วย อันนี้ ฝรั่งแช่บ๊วย ผมไม่ทราบว่า kiosk จะมีการเปลี่ยนร้านจะมีการหมุนเวียนมีเปลี่ยนจุดหรือเปล่า ให้ทุกคนขึ้นมาแล้วสังเกตอีกทีนะครับ ใครสนใจเอาของมาขายนะ มี kiosk ว่างอยู่มีล็อกว่างอยู่2ล็อกนะครับ KFC อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับป้าย KFC ฝั่งนี้ก็เป็นประตูทางเข้า KFC เปิด 24 ชั่วโมงนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนติดกับ KFC มีล็อกว่างอยู่ครับ นี่ติดกับ KFC นะ โอ้โห work เลยอะต่อมาอันนี้เป็นแบรนด์ปีกไก่ทอดที่ผมชอบมาก นี่ แบรนด์นี้คือ ยามาจังครับ อันดับหนึ่งจากนาโกย่า อันนี้ผมบอกเลยว่าอร่อยมาก ปีกไก่เขาอร่อยมากเนี่ยครับทุกคน อันนี้เลยคือ signature ของเขา นี่ครับ ภูเขาไก่ภูเขาปีกไก่ทอด โรยพริกเทือเอ้ยโรยพริกไทยอร่อยมากพริกเทือโรยพริกไทยนะครับ อร่อยมาก ร้านยามาจังนะ เขามีห้องแอร์ไหมนะแต่ผมไม่ได้เข้าไปนะครับ อันนี้คือเป็น ด้านนอกนะ ไฟแดงไฟเขียวคนข้าม ความญี่ปุ่นนี่เขาแบบ นะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆดูนี่ครับป้าย น่ารัก โอเค ถัดจากยามาจังมาทุกคนคือร้านอิโคชะราเมงครับทุกคน นี่ ก็จะมีข้าวด้วยนี่มีข้าวนะครับ มีราเมง
อันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ หลักๆที่นี่จะเป็นราเมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นราเมงทงคัตสึค่ะที่ขายดีที่สุดแล้วก็จะมีเกี๊ยวซ่าค่ะ อันนี้ก็ recommend
เกี๊ยวซ่า ตัวนี้เป็น recommend เหมือนกัน อันนี้โนหนึ่งเป็นไง number one นะครับ อันนี้อะไรเทสุนาเบะเกี๊ยวซ่า
เป็นเสิร์ฟแบบกระทะร้อน
เทสุนาเบะคือกระทะร้อน อ๋อโอเค
ใช่
ระหว่างเดินทางนะครับ มากินราเมงได้ตรงนี้ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเซตเหรอครับ
ใช่ค่ะเซตมีวัน จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อ๋อ อันนี้เซตนี้มีเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์ก็คือเริ่มต้นที่
ใช่
249 บาท เซตหนึ่งหมายความว่าไง
เซ หนึ่งก็จะเป็นราเมงเลือกรับเมนู side dish จะเป็นคาราเกะ2ชิ้นหรือเกี๊ยวซ่า3ชิ้นได้ค่ะ เครื่องดื่มก็จะมีเป็นชาร้อน refill หรือเป็นชาเขียวเย็นค่ะ
โอเคก็คือเป็น step อันนี้ step หนึ่งเลือกบะหมี่ราเมงก่อน
ใช
ใช่ไหมครับแล้วก็คือ
่
choose อันที่ 2 ก็คือ side dish ว่าจะเอาเป็นคาราเกะหรือว่าเกี๊ยวซ่า
ค่ะ
step ที่ 3 ก็คือเป็น
เครื่องดื่ม
ชาเขียวร้อนหรือชาเขียวแบบเย็น
ค่ะ
อันนี้จะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
น่ารักมากเลยครับ ถัดจากอีโคชาราเมนก็จะมีพื้นที่ว่างให้เช่าอีกหนึ่งที่ พื้นที่ว่างให้เช่าเนี่ยน้อยมาก ตอนที่ผมมาแรกๆเนี่ย พื้นที่ว่างให้เช่ายังมีอยู่เยอะกว่านี้ครับทุกคน แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าน้อยมาก นี่คือตรงนี้เหลือกับตรงข้าง KFC เหลือนี่ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังจะทำธุรกิจนะครับ แล้วมาเปิดนะ คุณลองมาทำ research นะครับ คุณลองมา survey แล้วคุณเอา Product หรือว่าแบรนด์มาลงได้ อันนี้อยู่ยั่งยืนยงครับ อันนี้อยู่นานแล้วครับ อันนี้ผมก็ซื้อประจำเลยครับทองการ์เด้นนะครับ ที่ห้องยังอยู่เลยครับตอนนี้ กินยังไม่หมดเลยครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ถั่วเนาะ ต้องบอกว่าเขามีการ adapt นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรอะอัลมอนด์ผสมปลาข้าวสารอบกรอบ เป็นไง เป็นเครื่องเคียงเมี่ยงคำอ่าน ผิดไปหมด เป็นเครื่องเคียงเมี่ยงคำนะครับ นี่เอาไป mix กับส้มตำก็ได้ มีป๊อปคอร์นด้วยนะข้างใน มีโปรโมชั่นที่เห็นนะ2แถม1ก็มี มาซื้อติดรถไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถั่วเป็นโปรตีนที่ดีนะครับ ก็กินเป็นแบบว่าระหว่างมื้อไปนะครับ ได้โปรตีนแล้วก็ได้ความอร่อยด้วยนะครับ ก็ทองการ์เด้นมาเหลืออีกตอนนี้ที่ผมเห็นนะ เหลืออีก3ร้านนะครับ อันนี้ผมเดินมาวนจนถึง ป้ายทางเข้าห้องน้ำจุดแรกจำได้ไหมจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นทองการ์เด้นกับร้านมะเก่านะครับ ร้านมะเก่าขายอะไรบ้างมาดูกัน นี่ ก็จะเป็นมีทั้งอาหารจานเดียวนะครับ มียำมีเกี๊ยวทอดนะครับปีกไก่ทอดราดหน้ามักกะโรนีนะครับ ต้มผัดแกงทอดนะครับ มีเครื่องดื่มขนมหวานนะครับ นี่แล้วก็มีอันนี้ครับ การันตีความอร่อยโดยอร่อยเลิศกับคุณรีดนะครับ ก่อนจะไปร้านสุดท้าย เรามาดูร้านรองสุดท้ายก่อน ร้านรองสุดท้ายจะตั้งแยกอยู่นะครับ คุณวนมาใช่ไหมแล้วคุณจะออก อันนี้คือถนนละ รถวิ่งกันอันนั้นคือถนนเมนหลักนะ ที่จะมุ่งไปเหนือกับอีสานก็คือไปอุดรรัตยานะครับ นี่ครับแบบนี้ Amazon นะครับ แล้วก็แบรนด์สุดท้ายครับ อันนี้เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกันแบรนด์นี้ Burger King ครับทุกคนบายเดี๋ยวผมจะไปเข้าไปซื้อกาแฟที่ Burger King แล้วก็เดี๋ยวนั่งกินที่ Burger King สักพักหนึ่งนะครับ ผมปิดตรงหน้า Burger King เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ ก็วันนี้จบการรีวิวนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นประโยชน์ชอบความไร้สาระ ก็กดติดตามไว้แล้วก็ไปย้อนดูวิดีโอก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอทั้งที่มีสาระ แต่ส่วนมากจะไม่มีสาระนะครับยังไงก็ฝากช่องนาทีต้องมนไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ